เกิดอะไรกับกองหน้า หนึ่งร้อย ล้านยูโร
อ๋ออันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เพื่อไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่มันเป็นกันชิกะมารูอะไรสักอย่างอะที่เล่นพึ่งปะ อ่าใช่ ชิโร่เออ <laughs> หมาหมา <laughs> โอ้ยสัตว์สถา
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime.
พี่จง
อ้าว
จะทำเพลงบ้างอ่ะ
เอาเพลงไหน
ฮะ
เพลงไหน
ปลาท่องโกจิ้มนม
ทางโกจิ้มนม เพลงเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่โลภมาก ผมไม่เคยเชื่อในเรื่องโชคลาภ ผมเคยอยู่แก๊งผมเคยโพกผ้า ผมเคยทำเรื่องที่มันโคตรบ้า ผมไม่สนใจใครจะโทษว่า ผมก็ยิ้มให้แล้วก็โยกหน้า โลกนี้มันโหดร้ายมีแต่ปล้นฆ่า ผมเคยคิดอยากหนี
เอาซะหิวเลยสัตว์
ตอนกูแดก lean กูมี passion นะมึงบอกว่ากูโม้ that's cap ให้มึงมา feel อยู่ใน studio station กูขอจะลอยเมื่อกูอยู่ใน space station บอกให้โลกได้รู้ว่ากูมาจาก Asian เดินทางอยู่ใน map Yeah you know we can lead it No need no finish
เย็ด คาเทียฝั่งเพชรว่ะ เย็ดเค คาเทีย อ๋อแปดแสนเลยเหรอ โอ้แพงจัง ไฟเอ็มแนวฐาน
Car Sounds Challenge in one take. Let's go.
เย็ด โอ้ยเฮียคนเหมือน เชี่ยคนเหมือนอ่ะ อ่ะสามห้าดูเหมือนปะ เฮ้ย เชี่ย คนเหมือน วี หก อยากรู้ วี แปด เป็นไง วี แปด วี สิบ อะ เชี่ย
Next.
อยากดู วี สิบสองด้วย เชี่ย ไอ้ วี สิบ วี สิบ วี สิบ
Oh crap.
อุ้ยเฮีย เดี๋ยวดู วี สิบสองดิ
Ooh. Ooh.
ปกติวะ เอา
Car sounds challenge in one take. Let's go.
เชี่ยสามห้าคนเหมือนอะ เอา สามห้าเหมือนจัดเซิร์ฟมาแล้วบอกด้วยนะ
สาวแต่งงานแต่ยังซิงคิดว่าสามีให้เกียรติก่อนมารู้ความจริงสุดพีค เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ต่างประเทศเผยว่าหญิงสาวผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งจากประเทศอินโดนีเซียได้แชร์คลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์ชีวิตคู่หลังจากแต่งงานของเธอทว่าการแต่งงานในครั้งนี้ไม่ใช่บทสรุปชีวิตรักที่สวยงามแต่มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงหลังจากแต่งงานมาสามีของเธอไม่เคยมีอะไร
สี่เดือนแล้วคุณลุง
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
กับเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวในตอนแรกเธอก็พยายามเข้าใจคิดว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือต้องการให้เกียรติทนุถนอมเธอแต่อารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปหญิงสาวเผยให้เห็นหน้าของจอแชทที่สามีนอกใจเธอแอบไปคุยกับผู้ชายอีกคนมีการสนทนาแบบสนิทใกล้ชิดแถมทั้งสองคนยังบอกว่าหญิงสาวเผยหรือต้องการให้เกียรติ
ฮะ แป๊บหนึ่ง แป๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย
ยังไม่พร้อมหรือต้องการให้เกียรติทนุถนอมเธอแต่อารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนไปหญิงสาวเผยให้เห็น
หญิงสาวเผยให้เห็น
หน้าของจอแชทที่สามีนอกใจเธอ
สามีนอกใจเธอ
แอบไปคุยกับผู้ชายอีกคนมีการสนทนาแบบสนิทใกล้ชิดแถมทั้งสอง
อ่ะโอเค
รีเบิร์ทีวีบีรีเบิร์ทีวีบีรีเบิร์ทีวีบี
คนยังบอกว่ารักกันอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเธอไปเคลียร์ใจกับสามีแต่สามีของเธอยืนการที่จะไปพร้อมตัดขาดกับเธอสุดท้ายเธอไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้และได้หย่าร้างกันในที่สุด
ขอบคุณวันเดย์นะครับ โอ้ยเหี้ยพีคจัดไอ้สัตว์
สนใจลงโฆษณาพร้อมการันตียอดวิว ติดต่อได้ที่ไลน์แอดสยามไนได้เลย
พีคจัดไอ้เหี้ย
ตั้ม มึงฟังกูนะ มึงกับน้องๆถอดสูทเลย ออกไปแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยกูกับมันเอง
อย่างว้า
เย็ด อันนี้เฮียบอลจริงไหมเนี่ยเย็ดรอยสักโคตรเท่ไอ้สัตว์ เหี้ยรอยสักโคตรเท่อะเพิ่งรู้ว่ามันสักนะเนี่ย เหี้ยเท่จัดมันสักจริงปะวะ จริงนะเนี่ยน่าจะจริงปะ
สาวแต่งงานแต่ยังซิงคิดว่าสามีให้เกียรติก่อนมารู้ความจริงสุดพีค
บ้างกูอยากจะถามจริงๆว่าไอ้คนข้างๆนี่กูเป็นเหี้ยอะไรวะ
มาแล้วเหรอ อ๋อเหรอตัดต่อเหรออ๋อ ไอ้เหี้ย เอามาแล้วก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ แต่เมื่อวันนี้สกรรมมันสนุกดีนะแต่ว่าผมอยากเล่นเซิร์ฟที่มันมีคนเยอะกว่านี้ว่ะเดี๋ยวต้องไปหาศึกษาอยู่ว่าจะเล่นคนที่มันแบบแน่น
มาแล้ว
ไอ้หน้าหยีใครจะรู้ทูน่าผสมแฮมชีสไม่รู้หรอก ยัดแม่กูไม่รู้ นี่กูยังเคลียร์กับฉลามเลยเนี่ยกูพูดว่าฉลามกูนึกเยาวราชอยู่เลยเนี่ย ยัดแม่พูดฉลามกูนึกถึงเย็ดแม่เยาวราชไม่มีแน่ๆเย็ดแม่นั่นมีนี่ยังมาเจอทูน่าแฮมชีสให้พ่อมึงแดกกับทูน่าแฮมชีสอ่ะกูไม่รู้หรอกมันมีอ่ะมันไม่รู้หรอก เย็ดแม่ นี่พูดแล้วยังโมโหเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่นี่ถ้าไม่ใช่น้องกูเตะ
ๆอันนี้ไอ้ผลปะไอ้ผลปะ
ปากกันอะพ่อมึงทูน่าโหเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่นี่ถ้าไม่ใช่น้องกูเตะปากกันอะพ่อมึงทูน่าแฮมชีสกูไม่รู้หรอกกูเมา กูไม่รู้หรอกแม่เย็ด กูเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ถ้าไม่แดกอะไรไม่มีมวยเลย ไอ้เหี้ยทูน่า
<laughs> ทูน่าแฮมชีสเหรอ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบสองแก๊งนี่เขาจะตึงกันเนาะแบบเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็มาขอจบตำรวจอะคือแบบ อืมดูดิ ถึงขั้นว่าขอจบอะถึงขั้นว่าขอจบตำรวจอะ คิดว่าไง อืม แบบยอมทุกคนอะยอมหมดอะไม่ได้สน ตอนแรกก็คิดว่าแบบสองแก๊งนี่เขาจะตึงกันเนาะแบบเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็มาขอจบตำรวจอะคือแบบ อืมดูดิ ถึงขั้นว่าขอจบอะถึงขั้นว่าขอจบตำรวจอะ คิดว่าไง อืม
อืมไอสัตว์จอมแอบอ้างไอ้เหี้ย อื้อหือเสียงแม่ง
บวกแปดบวกแปดมินี่เหรอครับ มาแล้วเหรอ นี่บวกแปดไม่มีนี่นะ บวกแปดมีสวิตเบดนะ มีไม้บวกห้าแล้วก็มีเงินประมาณเจ็ดสิบล้านสวัสดี แล้วก็มีของในตู้ประมาณสิบยี่สิบล้านสามสิบล้านได้
ยับเลยเว้ย
เอ๊ะเฮียสุลต่านว่ะ
ทีวีทาแดงรีเบิร์ทีวีทาแดง
ขอบคุณลีด้วยนะครับสุลต่านจ้า
แจ็คอย่าทำให้สั่นกลัวดิ
กลัวอะไรวะ กลัวอะไร
เหี้ย
กลัวอะไรกลัว
คลิปนี้ขนลุกจริงไอ้สัส ไอ้เหี้ยจักรพรรดิระดับที่สี่มาแน่นอน
เออตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับประตูของผมนะครับ เพราะว่าเวลา
แล้วถ้าล้านหนึ่งกูไปตั้งแต่ห้าแสนแล้วไอ้เหี้ย
ผมเลื่อนออกเนี่ยมันจะมีเสียงแปลกๆนะฮะ ใครที่พอมีความรู้ช่วยผมด้วยนะครับ ว่ามันมันมันเกิดจากอะไร ผมควรทำยังไง
ไปตั้งแต่ละไอ้กูไปตั้งแต่ห้าแสนแล้วไอ้เหี้ย มึงจะมาล้านหนึ่งทำเหี้ยอะไรสัตว์
จุมพิษหนู อยากมีเวท
ไปตั้งแต่ห้าแสนแล้ว พวกนี้ สัตว์ เชียอาบี อันนี้เสียงซูเปอร์เหรอ ไอบอลเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้ดิกี้ไอ้กี้ไอ้บอลเหรอ ไอ้บอลเหรอเนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอ ใช่ปะวะทำไมหน้ามันคล้ายๆวะ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน ใช่ปะวะ อันนี้ก็โคตรเหมือนเลย เอาดีใช่หรือไม่ใช่เนี่ย อ่ะ อันเนี้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ อันเนี้ยใช่ใช่ไหม อันเนี้ยใช่ เยสโคตรหล่อ โคตรเหมือนนะไอสัตว์ ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ <laughs> เอ้ยกัดหัวเหรอไอ้เหี้ยเอาดีๆสัตว์ยังเจ็บ เย้ เย้เท่จัด รู้ไหมขับตรงไปนี้ผมเจอตำรวจนะเว้ยรู้ป่ะ เท่นะตอนออกไฟแดงอะเท่นะแต่ตรงไปข้างหน้าผมเจอตำรวจนะ รถผมไม่มีพาสไม่มีทะเบียนอะไรนะไอ้ตรงป้ายอะป้ายแตะเพราะว่าผมไม่ได้แตะไว้ตรงกระจกไงผมเอาไปใส่ลิ้นชักข้างล่างป้ายหน้าผมโดนเลยตำรวจเรียก ใช่พรบผมเอาไปใส่ใต้เก <laughs> ไม่ได้ติดลืม ลืมติดพรบเรียบร้อยโดนตำรวจป้ายหน้าฮะ เย้ ตอนไม้อย่างตึงตอนนี้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย มาดิ อะไรอ่ะ นี่คอใครอ่ะ อ๋อคอยแจ็คเหรออันนี้ไอ้แจ็คเหรอ เฮีย มึงไปเอารูปมันมาจากไหนวะเนี่ยใน อินสตาแกรมเหรอ เย้เลขยี่สิบเอ็ดด้วยว่ะ เลขตำนานเลยรู้ป่ะ เป็นนักวิ่งลมกดที่เร็วที่สุดในในโลกครับ มันชื่อว่าอะไรยี่สิบเอ็ดนี่แหละเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดครับผมเคยดูอยู่โคตรโหด ใช่นักวิ่งยี่สิบเอ็ดอะไรมันชื่ออะไรเนี่ย อี ยี่สิบเอ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้วะ เออ ไอ คิว นี่ ไอ คิว ยี่สิบเอ็ดนี่ เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้นักวิ่งอ่ะมันชื่อว่าเฮียอะไรวะ เออเออไอ้นี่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  ไอ นี่อ้าว นี่ คนนี้เลยครับ นักวิ่งที่เร็วที่สุด เนี่ยคือไอ้แจ็ค
ไอ้เหี้ยไอ้เขาเรียกต้นฉบับไม้หมุนนะไอ้ตั้มมึงดูถูก
Пока лучи не целятся в нас, пока еще мы что-то чувствуем, пока мы еще здесь. Целуй меня, я ненавижу, когда ты так нужен, потом ведь все намного может быть хуже. Пока лучи не целятся в нас, пока еще.
อื้อหือสัตว์เอ้ย
First of all, bud, it's not shitty. Um, I know it might look like a piece of shit, but all the parts for this shit is coming in a couple days. First of all, bud, it's not shitty, but all the parts for this shit is coming in a
เชี่ ย ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าคือเฮียอะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ามันคืออะไร
ข้ออ้างของเด็กลิเวอร์พูล
ฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดจนถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อังกฤษ คดีที่เขาก่อขึ้นนั้น สร้างความตื่นกลัวและหวาดผวาไปทั่วทั้งกรุงลอนดอน แจ็คเดอะริปเปอร์
เย็ด เหินนี้ใครขึ้นก็เท่จริงๆว่ะ เย็ดไอบอลเหรอ เย็ด เย็ดเอาจัดคันนี้เหรอห้าสิบล้าน ไม่ว่ะผมมองว่ายังไงมันก็ต้อง ของเสาร์อาทิตย์อะที่มันแรงอะ ของเสาร์อาทิตย์มันมันสุดกว่า อ๋ออันนี้ดูแล้ว
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน